เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Poppy Playtime วันนี้เราจะมา เล่น ก็เล่น Poppy Playtime ไง skip intro แซ่บๆเอาละแล้วก็ได้เริ่มเกมมาแล้ว
ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า
เขียวชมพูเหลืองแดง
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตาม
Hi,
แค่มีเธอกับฉันสองคน
my name is
แค่นี้ก็
and I'm the head of innovation. Little tape on loop whenever we close the factory for the day.
พออยากให้ เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันละ
So, trespasser,
เงินจะมีเป็นล้านคงไม่มี
aware,
ค่าเท่าเธอ
while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and
ก็ว่า ชอบคน นี้
โอ้ย
excellent child care,
นะรู้
มันแหลก
หรือเปล่า
we also pride ourselves on our security.
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่า
For example, this facility is full.
พูดไม่ฟังไม่ฟังนะ
We'll turn on the factory's
ไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันละเงินจะมีเป็น้ล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
โอ ท่านผู้ชมนะ
ชอบเธอมานานรู้ยัง
นี่เวลาอะไรเวลาเล่นไง
เธอน่ะรู้ยังคืนนี้เป็นไงรู้กัน
ก็เล่นเกมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็รู้กันก็ไม่ได้เจ้าชู้
นี่ เปิดออกมา
คุณรู้หรือเปล่า
ยังไงแก๊ปแพ็กที่เขาแนะนำ
Sorry นะ you
เราจะไปดึงหัวคนนะ
ขอโทษอีกที
แก๊ปแพ็กมันเอาไว้ดึงหัวคน
แต่ต่อจากนี้ จะดูแลอย่างดี
เขาบอก มันดึงแล้วหัวจะขาดเลย
พี่ไม่ได้เจ้าชู้นะ
นี่
ทำวันเดอร์พี่เซเธอได้เป็นแฟนจะเป็นน้องใจมีแค่เธออยู่ร่ำไป
อันนี้คือต้องสแกน
เธอไม่ต้องอายเพราะตาไม่อยากจะไปสู่ขอทำไมสบายไปส่งหมอแค่เงินไม่มีเธออย่าท้อเอาบัญชีพี่ไปเลยน้อง
ลอง มันเลื่อนเองวะ เลย
ต้องเป็นมากกว่านั้นสิต้องมีวันที่ฟ้าจับคู่เราดูสิก้อนเมฆยังคู่ฟ้าแงนดูพระจันทร์ยังคู่ดาวต้องเป็นมากกว่านี้แหละก็ไม่อยากจะเป็นแค่พี่น้องถ้าเกิดไม่เชื่อว่าพี่จะรักจริงเรามาฟังเสียงใจของพี่ร้องไม่ใช่แค่พี่น้องแต่อยากได้เป็นแฟนรักเราไม่ยอมให้ใครแซงจะไม่ทำให้น้องได้ไอแทนโทษน้องเชื่อใจในตัวของบิ๊กแบนก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า
นี่ สแกนเลยนะจ๊ะ
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะ
เอ้ยโยนั่นมันมือใครวะน่ะ
ไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันละ
เว้ยน้ำไอ้ที่น้ำหรือว่าพรมน่ะ
เงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
แผ่นพดมลายน้ำ นะจ๊ะ
ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า
โอ้
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะ
โย นี่
ไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันละเงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ อยากให้เธอเข้ามาใกล้ชิดไกล ถ้าไม่ได้เป็นแฟนจะคิดไง เธอคงยังไม่รู้ว่าฉันนั้นแอบมองแค่เวลาสบตาคงทำให้ใจฉันละลายขอร้องเรื่องมากนะครับไม่คนสวยเพียงแค่เธอหัวใจก็หนหวยอยากให้เธอลองมองตัวฉันในแง่บวกถึงแม้ว่าหน้าตากับใครยังแค่ปลวกก็ไม่เก่าไม่โลแต่แถวบ้านพี่ฮอตเป็นแฟนต้องรอพระเจ้าจอร์จไม่ใช่ลูกคนเดียวนะครับน้องชื่อน็อต
โอเคสแกนเลยนะจ๊ะ ไป เฮ้ย มันติดอะไรเนี่ย
โตมาต้องหล่อกว่าพี่จอร์จก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า
เออลืมเอามือออก
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะเงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
โอเคเปิดประตูนี้ต่อ นี่เรียบร้อย
ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะ
โอเค โอ้น่ะ โอเค
เงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
ต้องการพลังงาน โอเค โอเคพลังงานเปิดแล้ว โอเค ไง ทำไงอ่ะก็กดเปิดดิ อ๋อกดแล้ว ไง ไวไฟคันโยกฮะ
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะ
โอเค ไง เราต้องรอตุ๊กตาตรงนี้หรือเปล่า หรือไปต่อตรงนี้หรือไปต่อตรงไหน นี่เลเซอร์ตรวจจับ
เงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
นะครับผู้ชม คลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ
ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า
และเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่าผมเป็นหวัดนิดหน่อย
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะเงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
ก็คือเป็นหวัดอะไร ไงได้ตุ๊กตาแล้ว สแกน ไปตังกันที่ตรงที่รอบนี้ไม่ใช่มือสแกน
ชอบเธอมานานรู้ยัง เธอน่ะรู้ยังคืนนี้เป็นไงเดี๋ยวรู้กัน
เก็บไป เฮ้ย
เดี๋ยวก็รู้กันก็ไม่ได้เจ้าชู้
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
คุณรู้หรือเปล่า
น้ำมัน ฮักกี้วักกี้
Sorry นะ you ขอโทษอีกที แต่ต่อจากนี้
เจอแล้วรีบหนีอะ
จะดูแลอย่างดี พี่ไม่ได้เจ้าชู้
ว้ายไปตามเรามา
นะ คำวอนเดอพี่เซเธอได้เป็นแฟนจะเป็นน้องใจมีแค่เธออยู่ร่ำไป
ว้าย รีบไป
เธอไม่ต้องอายขอตามแม่ยายจะไปสู่ขอทำไมสักแฟนไปส่งหมอแค่งั้นไม่มีใครอยากขอบัญชีพี่ไปเลยไม่นอ
ไปไปไปโอ้ยทางนี้ เดี๋ยวลงไปแล้วล่าง ไป โอ้ยสไลเดอร์ โอ้ยไปทางไหนเนี่ย
ต้องเป็นมากกว่านั้นสิต้องมีวันที่ฟ้าจับคู่เราดูสิก้อนเมฆยังคู่ฟ้าแง่นดูพระจันทร์ยังคู่ดาวต้องเป็นมากกว่านี้แหละ
ทางนี้ทางนี้ โอ้ย ทางนี้โอ้ยไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ก็ไม่อยากจะเป็นแค่พี่น้องถ้าเกิดไม่เชื่อว่าพี่จะรักจริงเรามาฟังเสียงใจของพี่ร้องไม่ใช่แค่พี่น้องแต่อยากได้เป็นแฟนรักเราไม่ยอมให้ใครแซงจะไม่ทำให้น้องให้น้องได้ไอแทนโทน้องเชื่อใจในตัวของบิ๊กแบนก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า
เห็นทางเลี้ยวไม่ได้เลยฉัน โอเคมาทางนี้ เฮ้ย โอ้ยทำไมมันติด เฮ้ย ไป ไป โอ้ยนึกว่าจะโดนปิดตายแล้ว
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ฮักกี้ บ๊ายบาย
เงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
ลาก่อน นี่ไงประตูดอกไม้ ที่เขาบอกให้เราไปหา
ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะ
ไง มานะ มีเสียงเพลงด้วยอ่ะ
เงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
เสียงเพลงดูเศร้า
อยากให้เธอเข้ามาใกล้ชิดไกล
เสียงเพลงดูเศร้ามาก
ถ้าไม่ได้เป็นแฟนจะคิดไง เธอคงยังไม่รู้ว่าฉันนั้นแอบมองแค่เวลาสบตาคงทำให้ใจฉันละลาย
นายเกิดเปิดกล่องของฉัน
ขอร้องเรื่องมากนะครับไม่คนสวยเพียงแค่เธอหัวใจก็หึ่นหวยอยากให้เธอลองมองตัวฉันในแง่บวกถึงแม้ว่าหน้าตากับใครยังแค่ปลวกก็ไม่เก่าไม่รู้แต่แถวบ้านพี่ฮอต
นั่นคือจบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม แล้วมันมีอีก
เป็นแฟนต้องรอพระเจ้าจอร์จไม่ใช่ลูกคนเดียวนะครับน้องชื่อน็อต
มันจบหรือยัง แต่ว่าคลิปนี้คงต้องจบแล้ว
โตมาต้องหล่อกว่าพี่จอร์จ
เอาล่ะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
ชอบแบบ
เราก็จบเกมนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วข้อหนึ่ง
เปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟัง